แบบฝึกหัดที่ 2.24 นะคะ เป็นเรื่องของ การเปลี่ยนหน่วยเป็นหน่วยของการวัดความยาวนะคะ นักเรียนเคยเห็นหน่วยพวกนี้บ้างไหม อย่างเช่นการวัดความยาวที่เรา ควรรู้จักตอนนี้นะคะ ก็คือเมตร เซนติเมตร มิลลิเมตร แล้วก็กิโลเมตรนะคะ ในบรรดาหน่วยวัดความยาวทั้ง 4 แบบนี้ หน่วยที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ ก็คือกิโลเมตร หน่วยที่เล็กที่สุดก็คือ มิลลิเมตร มิลลิเมตรเราเคยเห็นที่ไหน รู้จักไหม นักเรียนมีเครื่องมือในการวัดความยาวที่อยู่กับตัวตอนนี้ ของนักเรียนมีอะไรบ้าง รู้จักไหมเครื่องมือวัดความยาว ไม้บรรทัด ไม้บรรทัดรู้จักไม้บรรทัดนะคะ ในหนึ่งไม้บรรทัดเนี่ยมันจะมีหน่วยวัดความยาวอยู่2แบบ ก็คือหน่วยที่เป็นเซนติเมตรกับหน่วยที่เป็นนิ้ว ในหนึ่งไม้บรรทัดของเราจะมี30เซนแล้วก็จะมี12นิ้วนะคะ ในบรรดาทั้ง4หน่วยนี้ที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ หน่วยที่เล็กที่สุด ก็คือมิลลิเมตรเขาบอกว่า10มิลลิเมตร มันจะเท่ากับ1เซนติเมตรเซนติเมตรครูใช้ย่อว่าซมนะคะ10มิลลิเมตรจะเท่ากับ1เซนติเมตรถ้าใครมีไม้บรรทัดลองหยิบไม้บรรทัดมาดูนะคะ ตรงหน่วยที่เป็น30เซนของเราเนี่ย ในระหว่างเลข0ถึงเลข1แล้วมันจะมีขีดเล็กๆย่อยๆลงไปเนี่ยทั้งหมด10ขีดนะคะ ในแต่ละขีดเนี่ยเราเรียกมันว่า1มิลลิเมตร รวมกันได้10ขีด10ขีดของไม้บรรทัดเนี่ยนะคะ ก็คือ10มิลลิเมตรเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ1เซนติเมตร แล้วถ้าเราเอาความยาวที่เป็นเซนติเมตรเนี่ยมาเรียงต่อกัน มีทั้งหมด100เซนติเมตร มันจะมีค่าเท่ากับ1เมตร1เมตรยาวแค่ไหน นักเรียนป.5 ก็จะสูงประมาณ เมตรกว่าๆเมตรกว่าๆก็คือสูง100กว่าๆใช่ไหมคะ130 140 150 160ไม่น่าจะเกินนี้ มีใครตัวสูงกว่านี้ก็จะมีหอมเล็กกว่าหอมใหญ่ที่ตัวสูงที่สุดใช่ไหมคะคนอื่น ก็น่าจะตัวต่ำกว่านี้นะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆสูง100กว่าๆเนี่ยคือประมาณเมตรกว่าๆนะคะ ต่อไปถ้าเราเอาเมตรเนี่ยมาเรียงต่อกันนะคะ ให้ได้ 1,000 เมตร มันจะมีค่าเท่ากับ 1 กิโลเมตร เอาเมตรต่างๆ เอาความยาว 1 เมตรเนี่ยมาเรียงต่อๆกันให้ได้ 1,000 เมตร จะมีค่าเท่ากับ 1 กิโลเมตร 1 กิโลเมตร หรือเราลองเทียบใช้การก้าวขาของเรายาวๆนะคะ ก็จะได้ประมาณ 1 เมตร ก้าวไป 1,000 ก้าวนะคะ หรือถ้าเทียบระยะก็น่าจะประมาณ จากบริเวณวัดมาถึงโรงเรียนของเรานะคะ ได้ประมาณ 1 กิโล ทีนี้เรามาดูข้อ 1 ข้อ 1 เป็นเรื่องของอะไร เป็นเรื่องของเมตรกับเซนติเมตร เมตรกับเซนติเมตร เราก็จะมาดูตัวนี้ 100 เซนเท่ากับ 1 เมตร หรือ 1 เมตรเท่ากับ 100 เซน เพราะฉะนั้นจะทำเมตรตัวเนี้ย ให้เป็นเซน ให้เป็นเซนนะคะ มันก็คือต้องเอา 100 มาดูข้อ 1 นะคะ 12.15 เมตร คิดเป็นกี่เมตรกับอีกกี่เซน 12.15 ก็บอกแล้วว่ามันคือ 12 เมตร แล้วกี่เซนล่ะ กี่เซนก็คือ 0.15 เนี่ยแหละ 0.15 คืออะไร ก็คือ 15 ส่วน 100 ใช่ไหมคะ มันก็ เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็คือ 15 เซนติเมตร ยางลบยาว 1.2 เซนติเมตร คิดเป็นกี่เซนกับอีกกี่มิล ยางลบก็เป็นเรื่องของมิลลิเมตรกับเซนติเมตร ใช่ไหมคะ มันก็คือ 1 เซนติเมตรกับอีก เท่าไหร่ กับอีก 2 มิลลิเมตร เพราะอะไร เพราะว่า 10 มิลลิเมตรเท่ากับ 1 เซน มันคือส่วน 10 ส่วน 10 มันก็คือทศนิยม 1 ตำแหน่ง ถนนสาย 1 ยาว 152 กิโลเมตร 152.4 กิโลเมตร คิดเป็นกี่กิโลกับอีกกี่เมตร ส่วนของกิโลเนี่ยไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ ส่วนของกิโลก็คือ 152 แต่ส่วนของกี่เมตรเนี่ย 1,000 เมตรมันถึงจะเท่ากับ 1 กิโล เพราะฉะนั้น อีจุด4ตัวเนี้ย จุด4ตัวนี้คืออะไร 0.4 ตัวเนี้ยมันคือ 4 ส่วน 10 แต่เราอะต้องการเป็นส่วนเท่าไหร่คะ 1 เมตร 1 เมตรส่วนเท่าไหร่ ส่วนพัน เราต้องการส่วนพันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอา100ไปคูณ เอา100ไปคูณทั้งเศษและส่วน มันก็จะได้เป็น 400 ส่วน 1,000 ทำกิโลนะคะ ทำกิโลให้เป็นเมตร เพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็น 1,000 เป็น 1,000 แล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะตอบได้ว่าก็จะเป็น 152 กิโลเมตร กับอีกเท่าไหร่คะ อีก 400 เมตร เพราะฉะนั้นหนูดูนะคะว่าบางทีไม่ อย่างข้อเนี้ย จุด 15 ตอบได้เลย อันนี้จุด 2 ตอบได้เลย แต่อันเนี้ยคือหน่วยมันต่างกันนะคะ หน่วยมันต่างกัน มันคือ 1,000 เพราะฉะนั้นต้องแปลง e ส่วน 10 ตัวเนี้ยให้กลายเป็นส่วนพันก่อนนะคะ ก็เลยได้ 400 เมตร ทีนี้ถ้าเขาให้ความยาวมา ถ้าให้ความยาวมาเป็นหน่วยใดหน่วยหนึ่งนะคะ อย่างเช่น 3 เมตร 90 เซน แล้วทำให้เป็นเมตรอย่างเดียว ทำให้เป็นเมตรอย่างเดียว เมตร ย้อนกลับไปดู มีหน่วยเป็นเซนกับหน่วยเป็นเมตร หน่วยเป็นเมตรคือเท่าไหร่ คือ 100 เซน ถึงจะเป็น 1 เมตรนะคะ เพราะฉะนั้น 3 เมตรกับอีก 90 เซน 90 เซนก็คือ 90 ส่วน 100 นะคะ 90 ส่วน 100 0 ตัดกันก็จะเหลือ 9 ส่วน 10 9 ส่วน 10 ก็คือทศนิยม 1 ตำแหน่ง เขียนเลย เขียนเลย 90 เซน 90 เซน ก็คือ 90 ต้องการทำให้เป็นเมตรนะคะ ทำเซนให้เป็นเมตร เอา 100 ไปหาร เอา 100 ไปหาร ก็ตอบเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งเป็น 0.90 เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบเลยเป็น 3.90 ข้อ 5 ข้อ 5 เหมือนกันนะคะ ความสูง 158 เซน ทำให้เป็นเมตร ทำเซนให้เป็นเมตร ก็มาดูตัวนี้ 100 เซนเท่ากับ 1 เมตรนะคะ เพราะฉะนั้น 158 เซน ทำให้เป็นเมตร ก็เอา 100 ไปหาร การเอา 100 ไปหารก็คือทศนิยม 2 ตำแหน่งก็ได้ 1.58 ทีนี้ ทำเมตรให้เป็นกิโล 1,000 เมตรเท่ากับ 1 กิโลเมตร ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็เอาพันไป หารแล้วตอบมาได้เลย ทำมิลให้เป็นเซน ทำมิลให้เป็นเซน 10 มิลลิเมตรเท่ากับ 1 เซนติเมตร 10 มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นก็หารด้วย 10 ทำเมตรให้เป็นกิโลเหมือนกันนะคะ กับข้อ 6 เมื่อกี้นี้ ให้อันนี้มาแล้วถามว่าเป็นกี่กิโลกับอีกกี่เมตร เหมือนกับเราทำข้อไหนนะคะ ทำมาแล้วเหมือนกับข้อ 3 เมื่อกี้นี้นะคะข้อที่เหลือหนูลองหัดทำดูนะคะ อีก 5 ข้อ